วันนี้จะพาลงไปเที่ยวชมหาดแห่นะครับกลางลำแม่น้ำโขงครับรอติดตามรับชมได้นะครับตอนนี้กำลังจะลงเรือครับ นะครับเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศ นี่เป็นฝั่งไทย นะครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเทียบเรือธงเขียวนะครับห่างจากประเทศไทยประมาณ700 เมตรนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในแล้วก็บรรยากาศนะครับ ครับ นะครับ ถ้ามาธงเขียวก็จะเปิดป๋าโยนะครับ ผู้สร้างตูบ <laughs> ลูกพี่ไปไหนล่ะครับ โอ้ยตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่สร้างตูบมาแล้วประมาณ1,000 ตูบ <laughs> นะครับธงเขียวนะครับ ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำจะลดนะครับแต่ก่อนขึ้นกว่านี้นะครับ เอาดีครับลูกพี่ อันนี้ครับนี่ลูกพี่ผมครับ เจ้าของร้านนะครับสู้อย่างเดียวครับ ปาโก้ นะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศเป็นกันเองนะครับ ลด 10% นะครับถ้ามากับผม <laughs> เอา นะครับถ้ามาหาดแห่อย่าลืมแวะอุดหนุนร้านพี่เพิงนะครับ อาหารอร่อยครับอยู่ตรงร้านหน้าร้านเลือดรถนะครับ เดินออกมาหน้าร้านก็เจอเลยนะครับอร่อยมากนะครับ ตีนไก่นะครับแล้วก็ร้านเจ้าจ้อนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับช่วยมาแล้วก็สนับสนุนด้วยครับ ครับบรรยากาศ ริมหาด อ้าว นะครับนี่หาดแห่ธงแดงครับตรงนี้ธงแดงครับเมื่อกี้ที่เราผ่านมาร้านธงเขียวนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับหาดแห่นะครับ น้ำใสนะครับ ก็พบกับสาวๆสวยๆครับ อ้าวพบ DNK2 นะครับ ช่วงนี้ออกกำลังกายไม่ได้ บาดเจ็บ เอาฝากร้านดงแดงด้วยครับ อาหารอร่อยบรรยากาศน่านั่งนะครับ เจ้าของร้านก็อยู่ตรงนี้ครับพี่ป๋องครับ ครับผมครับ